มีรั้วรอบขอบชิดมีรั้วรอบขอบชิดช่วงนี้ยังไม่ลุกลาม รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ครับยังการไฟฟ้ายังไม่ตัดไฟการไฟฟ้ายังไม่ตัดไฟ
ห่างไกลห่างไกลบ้านประชาชนประมาณสองสามเมตรไม่น่าจะลุกลาม ถูกต้องถูกต้อง
เบนออกข้างหลังมันหน่อยป่ะมันร้อนจัด
ศูนย์ห้าสองหนึ่ง ศูนย์ห้าสองหนึ่ง ศูนย์ดำเนินการใช้น้ำ
ให้มันน่าจะต่อได้นะ
ศูนย์หมาย
ไปได้เยอะเลย ไอ้น้ำหมดหรอก ไป
ร้อนเลย
ระวังครับ